ชาติของเราเป็นไทยอยู่ได้จนถึงตัวเราคนหนึ่งนี้ เพราะบรรพบุรุษของเราเอาเลือดเอาเนื้อเอาชีวิต และเอาความลำบากยากเข็ญเข้าแลกไว้ เราต้องรักษาชาติเราต้องบำรุงชาติเราต้องสละชีพเพื่อชาติเราต้องระงับทุกข์และบำรุงสุขให้แก่ประชาชน
คือดาวเงินแปดแฉกแบกบนบ่าแบกศรัทธาแบกรักแบกศักดิ์ศรีคือนิยามความเป็นคนสีกากีให้โลกนี้ได้สดับและรับรู้ ดาวแปดแฉก แบกรับทุกสรรพสิ่ง ใจคนจริง ยิ่งเจอร้ายยิ่งใจสู้ พิทักษ์สันติราษฎร์ พิฆาตศัตรู สีเลือดหมู สู้ทุกเมื่อเพื่อทุกคน
ข้าพเจ้าจักจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และรัฐธรรมนูญ ข้าพเจ้าจักยอมเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อระงับทุกข์และบำรุงสุขให้แก่ประชาชนตามหน้าที่ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ข้าพเจ้าจักปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและยึดมั่นศีลธรรมเป็นหลักประจำใจ ข้าพเจ้าจักยึดมั่นอยู่ในวินัยและรักษาไว้ซึ่งระเบียบแบบแผนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ข้าพเจ้าจะเชื่อฟังคำสั่งของผู้บังคับบัญชาและจะปกครองผู้ใต้บังคับบัญชาด้วยความเที่ยงธรรมอย่างเคร่งครัด
คือดาวเงินแปดแฉกแบกบนบ่าแบกศรัทธาแบกรักแบกศักดิ์ศรีคือนิยามความเป็นคนสีกากีให้โลกนี้ได้สดับและรับรู้ ดาวแปดแฉก แบกรับทุกสรรพสิ่ง ใจคนจริง ยิ่งเจอร้ายยิ่งใจสู้ พิทักษ์สันติราษฎร์ พิฆาตศัตรู สีเลือดหมู สู้ทุกเมื่อเพื่อทุกคน สีเลือดหมู สู้ทุกเมื่อเพื่อทุกคน ดาวแปดแฉก แบกรับทุกสรรพสิ่ง ใจคนจริง ยิ่งเจอร้ายยิ่งใจสู้ พิทักษ์สันติราษฎร์ พิฆาตศัตรู สีเลือดหมู สู้ทุกเมื่อเพื่อทุกคน สีเลือดหมู สู้ทุกเมื่อเพื่อทุกคน